สวัสดีครับ ESL Joe นะครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง 5 ประโยคที่ใช้ในการ small talk open small talk นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจอกัน My name is Joey ทำงานแล้วก็เรียนที่อเมริกาเกือบ 30 ปี ช่องเนี้ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องภาษาอังกฤษสำหรับคนทำงานนะครับ ประโยคแรกเลยที่เราใช้ประจำอันนี้ใช้บ่อยมากนะครับวันจันทร์เจอกันเราพูดอะไรดี How was your weekend? How was your weekend? นะครับ จะบอกว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือประโยคแรกเลยนะครับ ประโยคที่ 2 Nice weather today, isn't it? นะครับ Nice weather today, isn't it? ก็คือเราเปิดประเด็นถ้าเกิดเจอกันบนลิฟต์หรือว่าเจอกันใน hallway หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับไม่รู้จะพูดอะไร Nice weather today, isn't it? มาถึงข้อ 3 เลยนะครับ Did you watch the game last night? นะครับ อเมริกันเขาชอบบ้าพวกสปอร์ต โดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอล พวกบาสเกตบอล ฮอกกี้ เบสบอล อะไรเงี้ยนะครับสำหรับผู้ชาย Did you watch the game last night? ใช้ประจำเลยนะครับ โอเค ต่อไปอันที่ 4 นะครับ Any lunch plan for today? Any lunch plan for today? นี่ก็คือแบบตอนเที่ยงจะทานอะไรดีนะครับคุณจะทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้จะคล้ายๆกับเปิดบท เปิดบริบทว่าเออเนี่ยจะทานอะไรดีก็คือ small talk นะครับแต่ถ้าเผื่อจะใช้ในหลาย ๆ บริบทก็ได้นะครับคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคุยกับเพื่อนร่วมงานที่อยากจะไปเที่ยวด้วยนะครับและ any lunch plan for today นะครับ and ประโยคที่ 5 ประโยคสุดท้ายก็คือ Got any plan for the weekend? นะครับที่ TGI Friday นะครับ Thank God it's Friday. Got any plan for the weekend? มี plan สำหรับไปเที่ยวไหนไหม on the weekend นะครับ อย่างนี้ใช้บ่อยนะครับ ใช้ที่นู่นเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ โอเค small talk นะครับ เกี่ยวกับจะได้ทำลายกำแพงนะ breaking the ice นะครับทำลายกำแพงน้ำแข็งให้มันร่วงลงมา แล้วเราก็จะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานได้สบายๆนะครับ แล้วก็ช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานนะครับ แล้วเป็นเรื่องก้าวแรก ถ้าเผื่อเรามี rapport นะครับในที่ทำงาน เราก็จะทำงานประสานงานได้ง่ายขึ้น พูดกันง่ายขึ้นนะครับ โอเค แล้วคุณล่ะ ประโยคที่ใช้ที่ทำงานบ่อยๆ คืออะไร ตอบไว้ข้างล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.